สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลอะไรกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่หกเวลา ยี่สิบนาฬิกาไบรตันจะพบเลสเตอร์ซิตี้และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอาร์เซนอลทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ เอช ดี หนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่สี่เวลา สิบเก้านาฬิกาโอซาซูน่าจะพบกับราโยเบียกาโนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีแอตเลติกบิลเบาจะพบเอสปันยอนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีบียาริวจะพบเอลเช่และเวลาตีสองบาเลนเซียจะพบเกตาเฟ่ทั้งสี่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ห้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเคลโมเนเซ่จะพบซัสโซโลเวลา ยี่สิบนาฬิกาสเปเซียจะพบโบโลญญาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเวโรนาจะพบซัมโดเรีย และเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าอูดิเนเซ่จะพบโรม่าทั้งสี่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีสปอร์ตสาม โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ห้าเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเอาบวกจะพบแฮร์ธ่าเบอร์ลินคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีบุรุเซียมึนเช่นกลัดบัคจะพบกับไมซ์ศูนย์ห้า โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่หกเวลา สิบแปดนาฬิกามงโปลิเย่จะพบกับลิวเวลา ยี่สิบนาฬิกาแลงจะพบกับลองแกงกระมงฟูดจะพบกับตูลูสแบรดจะพบสตาร์บุกอาชักซิโอจะพบกับลอริยองเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีทัวร์จะพบกับแลนและเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านีสจะพบกับโมนาโก โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิสลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ห้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที อาร์ เค ซี วันไวท์จะพบเอ็กเซลซิเออร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีฮิลาวินจะพบกับไนเมเกนเอมเมนจะพบอาเซตอันมาและเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้าโคนิงเกนจะพบวิทเทดอาร์เนม โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ห้าเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคาซาปิอาจะพบอารากาเวลาเที่ยงคืนสตาคันล่าจะพบมาริติโมและเวลาตีสองครึ่งปอร์ติโมเนเซ่จะพบฟามาริเคา โปรแกรมฟุตบอลไฮลักรีโวไทยลีกในเย็นวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่สี่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมืองทองยูไนเต็ดจะพบสุโขทัย เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกาลำพูนวอริเออร์จะพบชลบุรี เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบ บี จี ปทุมยูไนเต็ดและเวลา สิบเก้านาฬิกาโปลิศเทโร เอฟ ซี จะพบการท่าเรือ เอฟ ซี ทั้งสี่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play ก็จะมีคู่ลำพูนวอริเออร์กับชลบุรี เอฟ ซี ที่จะถ่ายทอดสดทางททบห้าด้วยนะครับ โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองในเย็นวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่สี่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี จะพบชัยนาทฮอร์นบิลเวลา สิบแปดนาฬิกาอุทัยธานี เอฟ ซี จะพบนครปฐมยูไนเต็ดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนครศรียูไนเต็ดจะพบเชียงใหม่ เอฟ ซี และเวลา สิบเก้านาฬิกาสุพรรณบุรี เอฟ ซี จะพบเชียงใหม่ยูไนเต็ดทั้งสี่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play โปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเก้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เอฟ ซี โซนจะพบซูวอนซังซุงบลูวิงและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาซองนำ เอฟ ซี จะพบอุนซันฮุนได เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ แปด เวลา สิบแปดนาฬิกาเรดดิ้งจะพบสโต๊กซิตี้ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเฮาซิตี้จะพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด และฮัดเดอร์ฟิลด์จะพบแบล็กพูล โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาอันดอร่าจะพบกรานาดา เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีมาลากาจะพบอันบาเซเต้ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีอูเอสกาจะพบยูดีอิบิซ่า ปูกอสจะพบกาตาเคนาและเวลาตีสองเรอัลซาราโกซาจะพบลูโก โปรแกรมฟุตบอลเซเรบีอิตาลีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สี่ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีซุตติโลอันโตจะพบปิซ่า และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีซันเฮาเซนจะพบไกเซอร์สลอเทนฮันซาลอสต็อกจะพบฮันโนเวอร์ และดัมสตัดจะพบบิลเฟลนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ